อยากได้รถสวยรถหรูต้องเป็นคันนี้เลยค่ะ เป็น Honda Civic FC ปี 2019 ทุกคนค่ะ ตัวนี้บอกเลยว่าเป็นเกียร์ออโต้ด้วยอ่ะดูที่ด้านหน้านะคะ กระจังหน้าแบบโครเมียมนะคะ ไฟหน้าเป็น LED โปรเจคเตอร์ตัวนี้ไม่มีไฟตัดหมอกให้นะคะ เดิมๆจากโรงงานเลยทุกคนค่ะนะแม็กก็เดิมๆจากโรงงานเช่นเดียวกันค่ะนะไฟเลี้ยวข้างกระจกนะคะ ปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะ ตัวนี้ด้านหลังนะคะบอกเลยว่ามีกล้องหลังให้ด้วยนะคะ ตัวนี้มีกล้องหลังให้โลโก้โครเมียมครบทุกอย่างเลยมีสปอยเลอร์ด้านหลังให้ด้วยอ่ะดูภายใน บอกเลยว่าใส่ของได้เยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเดินทางเอ่ยได้นะคะ บอกเลยว่าได้เยอะจริงๆ ดูภายในกันบ้างนะคะ ภายในห้องผู้โดยสารนะทุกคนค่ะ เป็นเบาะผ้านะคะแล้วกว้างมากนะคะ นั่งได้ 3 คนเลยนะคะ แล้วด้านหน้าค่ะนะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction เกียร์ออโต้นะคะ เป็นเบรกมือไฟฟ้าด้วยนะคะ แล้วก็เป็นเบาะผ้านะ ตัวนี้ระบายอากาศได้ดีแล้วก็ทำความสะอาดง่ายค่ะสำหรับคันนี้นะคะ รับรถเพียงแค่ 1,900 บาทฟรีทุกค่าดำเนินการค่ะ ค่าจัดค่าโอนค่าภาษีพรบซื้อสดไม่บวกแวตเพิ่มรับประกันเครื่องเกียร์ 2 ปี 20,000 กิโลค่ะ มั่นใจได้เลยว่าประเสริฐผลยูสคาร์ขายมามากกว่า 30,000 คัน และขายมามากกว่า 20 กว่าปี มีสาขามากกว่า 20 สาขาทั่วประเทศ รถมือ 2 ต้องประเสริฐผลยูสคาร์